นี่ครับผักกูดเป็นจั่งซี้ครับ ว้าว นี่คือจังจั่งซี้ครับ
ไหน
นี่
โอ้คือจั่งใบเฟิร์นน่ะ
อืม
มันแม่นเก็บใบเฟิร์นอยู่ติ
เดี๋ยวเฟิร์นกินได้นะนี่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 ตัวนี้
รสชาติมันเป็นจั่งใด
สาดออกหวานๆแซ่บๆธรรมดาหวานนัวๆ
อ้ายกินอิหยังบ่แซ่บแหน่เดี๋ยวนี้อื้ออยากรู้
อื้อแซ่บเบิดทุกอย่าง อืมเนี่ยอร่อย
โอ๊ยเข้าปากบ่ทันได้หยำอยู่ก็อร่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เอ้ยเอ้ย
ช่างเนาะ
ไอ้จะเอามาใส่เลย
ได้แล้ว ไปลักของไผน้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่ก็ไปเก็บผักกูด อันนี้มาเก็บอะไร
ที่ไหนแม่
เดี๋ยวนะ
เออมายืนท่าอยู่พี้
ต้นคำเป็นต้น
เออจักหน่อยต้นใหญ่ส่ำลุงมอดก่อนต้นจั่งข้ามไปเด้อ
กินน้ำ
อืม
กินแครอทบ่
อืม
กินแครอท
อืม
กินแครอทกระต่าย
อืม
กินแครอทกระต่าย
อู้หลายแห้งไหม
เพลงเอามาอีกไม่อีก
อืม ไปเด็ดเอานั่น
เพลง
อืม
เป็นก็สิเอาไปจุ่มน้ำก่อนปิงจะพอไปป่าตัวเนื้อ
ไฟว่ามาเก็บ
อืมบ่ไปดอก
ลูกลอยก็ต้องคือเป็นนู่น
อืม
โอ้แต่มาเล่นน้ำบอกแต่เอาลอยก็ต้อง
ลอยกระทงซื่อซื่อติอ้ายสิข้ามมาจั่งใด
โดดข้ามละ
เกงขาดซะเด้อล่ะแฮ่งขาดอยู่เฮ็ดคือเนาะเฮ็ดคือจั่งเป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนาเนาะ
อืม
แม่เฒ่าเจ้ากลับมาเห็นเจ้าอีกเทื่อหนึ่งสิบ่ตกใจช็อกซะติรับบ่ได้รับบ่ได้
ดำแท้บ่
อืมต้นอิหยังนี่
มีทางย่างข้าม
ต้นอิหยังนี่คือมีดอกต้นอิหยังนี่คือมีดอกต้นนี่ดอกไม้อยู่ต้นอิหยังนี่
ต้นไม้
ต้นดอกไม้
เพียง
เออ
เกือบได้ละ
ก็บุดหลุดหลุดน้ำ
จุดน้ำ
เนี่ย พวกนี้หาเรื่องเล่นน้ำด้วยนี่ใส่กันเร็วๆ
หาเรื่องบ่
อืม
นี่ครับผักกูดเป็นจั่งซี้ครับ นี่คือจั่งจั่งซี้ครับ
ใช่
นี่
โอ้คือจั่งใบเฟิร์นน่ะ
อืม
ว่าแม่นเก็บใบเฟิร์นซะติ
เดี๋ยวเฟิร์นกินได้นะนี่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 ตัวนี้ นี่ครับ
รสชาติมันเป็นจั่งใด
สาดออกหวานๆแซ่บๆธรรมดาหวานนัวๆ
อ้ายกินอิหยังบ่แซ่บแหน่เดี๋ยวนี้อื้ออยากรู้
อื้อแซ่บบ่อย่างอืมเนี่ยอร่อย
โอ๊ยเข้าปากบ่ทันได้หยำอยู่ก็อร่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เอ้ยเอ้ย
ช่างเนาะ
ไอ้เจ้ามาใส่เลย
นั่นแหล้ว
โอ้ย
นี่นี่โอ้หลายแต่ว่านี่ลัง มายังมา
ไปเติ้น
ปลาอีหยังล่ะ
ปลายัง
ใช่แล่นไปใช่ละปลาปลากัดบ่
โอ้ย
ปลาย่างขึ้น
ปลากลับบ่
อืม